ขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นบันได ก็จะมีหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง ก็จะมองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์สวยมากนะครับ ฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ ว้าว ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพาไปเที่ยว เจดีย์โบยอขาวสุ่มนะครับ ไอช่วงฤดูฝนตอนนี้มาก็เปียกหน่อยนึงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เห็นแล้วเราก็มาถึงนะครับ เจดีย์โบยอขาวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตอนเดินขึ้นบันไดหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวแวะไปชมบรรยากาศช่วงฤดูฝนนะครับ ว่าจะประมาณไหน เจดีย์โบยอขาวอยู่ตรงแม่อุสุนะครับ ก็จะมีทั้งแม่อุสุ แต่เราไม่ได้แวะไปที่ทางนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนค่อนข้างอันตรายนะครับเดี๋ยวจะแวะไปชมเจดีย์โบยอขาวเพื่อที่จะมองวิวด้านข้างแบบว่าบรรยากาศจะสวยประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ระหว่างทางเดินขึ้นนะครับก็จะ ไอ้บันไดก็จะชุ่มๆหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝนตก เกือบทุกวันนะครับ เหมือนมีหมอกด้วยนะครับ แล้วเรื่องของไหว้พระก่อนนะครับ ก็ไหว้พระเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ระหว่างเดินขึ้นบันไดนะครับ บันไดก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้มาคนเดียวนะครับ ตอนนี้ก็จะช่วงบ่ายแล้วนะครับ นอกจากช่วงเช้าไอ้ไม่ค่อยว่างนะครับ ต้องไปทำงาน ก็เลยแวะมาช่วงบ่ายนะครับ ขึ้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นบันได แถวนี้ค่อนข้างอันตรายทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็ต่อตรงนี้ด้วยนะครับ โอ้ตรงนี้ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ มองลงไปข้างล่างก็ประมาณนี้นะครับ เราขึ้นมาได้ ประมาณชั้นหนึ่งจะขึ้นไปสูงนะครับ ช่วงฤดูฝน ค่อนข้าง โอ้ค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ไกลมากนะครับ ช่วงฤดูฝนค่อนข้างจะลึกนะครับ ไปเรื่อยๆ ก็คือมาถึงอีกทีนึง คือมาได้ชั้นหนึ่งแล้วนะครับ มองลงไปข้างล่างบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ อย่าต้องเดินคือต่อนี่นะครับ ข้างล่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างแล้วก็จะต้องเดินขึ้นไปนะ ขึ้นไปดูกันต่อเลยนะครับ ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้บรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝนแดดไม่ค่อยร้อน บรรยากาศก็เลยดีนะครับ โอ้ ตรงนี้ก็เดินค่อนข้างไกล มองลงไปข้างล่าง มองลงไปข้างล่างก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาจากนู่นนะฮะ แล้วก็จะเดินขึ้นไปเจดีย์โบยอขาว ขึ้นไปอีกไกลนะครับ ช่วงนี้น่าจะไม่ค่อยมีคนมานะครับ ถ้ามาก็จะช่วงเช้าๆนะครับ เพราะตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะครับ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ แดดไม่ค่อยร้อน ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นบันไดต่อนะครับ น่าจะเหนื่อยทีเดียวนะครับ โอ้ บันไดค่อนข้างสูง ยุงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อาจจะฝ่าแล้วก็เดินไปด้วย ตบยุงไปด้วยนะครับ ช่วงฤดูฝนยุงก็จะเยอะไปหน่อย ก็จะเดินขึ้นเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นสูงนะครับ เจดีย์ก็จะอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ทุกคนจะมองเห็นไหมครับ จะอยู่ ต้องเดินขึ้นไปหน่อยนึงนะครับ ใกล้ถึงละ ก็มาใกล้ถึงแล้วนะครับ เจดีย์ก็อยู่ข้างหน้านี้นะครับ โอ้ บรรยากาศมีหมอกด้วยนะครับ ช่วงตอนบ่าย อันนี้จะ 4 โมง เกือบ 5 โมงแล้วนะครับ จะต้องถอดรองเท้าหน่อยนึง ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหมอกหรือฝนมา ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ ก็มาถึงแล้วนะ มีหมอกด้วยนะครับ หมอกค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะ จะมีหมู่บ้านอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าหมู่บ้านอะไร ทางแม่อุสุก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอ้ หมอกค่อนข้างสวยดีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะสว่างนะ โล่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีหมอก เดี๋ยวเราเดินชมวิวไปก่อนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มาคนเดียวนะครับ ปกติก็มากับเพื่อนนะครับ แล้วของไหว้พระต่อนะครับ ก็ไหว้พระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศเรียกได้ว่าสวยทีเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีหมอก ฝั่งนี้ก็จะดูโล่งดีนะครับ แล้วก็มาคนเดียวนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ช่วงฤดูฝน ก็แวะมาเที่ยวได้นะครับ เราไหว้พระต่อนะครับ ก็จะมีเจดีย์หลายองค์อยู่นะครับ ฝั่งนี้ค่อนข้างจะโล่งดีนะครับ บรรยากาศสวยนะครับ หมอกเยอะกว่าช่วงฤดู หนาวนะครับช่วงฤดูหนาวจะมีหมอกแค่ช่วงเช้าๆแต่อันนี้มีทั้งวันเลยนะครับ ถ้าฝนตกแบบฟ้าปิดแบบนี้จะมีหมอกลอยไปลอยมาทั้งวันนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านอยู่ข้างล่าง ก็จะมองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์สวยมากนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีหมอก มองหมู่บ้านไม่ค่อยเห็น ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเจดีย์ ถือว่าบรรยากาศได้ทีเดียวนะครับ ก็จะ มีหมอกสวยงามมากนะครับบรรยากาศได้ทีเดียวนะครับ โล่งดีนะครับ ถ้ามาช่วงฤดูร้อนมันก็จะร้อนหน่อยนึงนะครับมาช่วงฤดูฝนนี่จะไม่ค่อยร้อนนะครับถ้าแดดไม่ออกถ้าฟ้าไม่เปิดแบบนี้บรรยากาศดีนะครับ แต่มีข้อดีข้อเสียนะครับบางทีฝนอาจจะตกก็ได้ เดี๋ยวเราแวะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ก็จะแวะมาตรงนี้นะครับก็จะมีเจดีย์อีกที่หนึ่ง ตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะครับ โอ้ตัวเดือครึ่งอันนี้ เดือครึ่งบันไดหน่อยนึง อันนี้โครงสร้างน่าจะแบกปูแบกทรายขึ้นมาหน่อยทีเดียวนะครับ ถอดรองเท้าไว้นี่ไว้บนก็ได้ เราก็เดินขึ้นไปแล้วนะครับ ชมบรรยากาศช่วงฤดูฝนนะครับ ตอนนี้ก็สวย ข้างล่างโอ้ข้างล่างไปทางนี่หว่า ข้างล่างก็สามารถหลบแดดหลบฝนได้นะครับ แต่น่าจะไม่มีใครเข้าไป แล้วขึ้นไปไหว้พระ โบสถ์เจดีย์เลยนะครับ ว้าว ก็ประมาณนี้นะครับ ดูโล่งดีนะครับ โอ้หมอกหายแล้ว ก็มาชมบรรยากาศใกล้ๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า อุดมสมบูรณ์ทีเดียวมีหมู่บ้านด้วยนะครับ เจดีย์ก็จะมีข้างล่างอีกที่หนึ่งนะครับ โอ้ก็จะมีไร่ มีสวนด้วยนะครับ ทางแม่อุสุก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ทางแม่อุสุน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ บรรยากาศช่วงฤดูฝน ดีจัด ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับถ้าฤดูฝนก็จะเปียกหน่อยนึงถ้าลูกโยกมาก็ดีนะครับ มาได้ทีเดียวว่าช่วงฤดูฝนบรรยากาศดีมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แดดก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ ปกติมาช่วงฤดูร้อนมันจะเดินขึ้นมาร้อนมากนะครับ ก็มาถึงแค่จะต้องนั่งพักอันนี้มาถึงก็เดินเล่นชิวๆนะครับ ฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแวะไปโชว์ข้างหลังนะครับ โอ้ ข้างหลังก็ดีนะครับ ก็จะมองได้ทะลุไกลนะครับ ก็จะมีหมู่บ้านอยู่ฝั่งนี้ ก็จะมีป่าอุดมสมบูรณ์ ก็จะมีป่าธรรมชาติหลายสวน อันนี้มีแม่น้ำ แม่น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูฝน น้ำป่ามันก็จะไหล ฝนตก น้ำป่ามันจะไหลทุกวันนะครับ หมอกก็จะลอยไปละ เริ่มหายละ เจดีย์ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ก็แวะโชว์ไปเรื่อยๆ นะครับ เที่ยวช่วงฤดูฝนมันก็ดีแบบหนึ่งนะครับ ดีตัวที่ว่าบรรยากาศดีนะฮะ ถ้าฝนตกแบบฟ้าปิดอย่างนี้ มันก็จะบรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ถ้าเที่ยวช่วงฤดูหนาวมันก็จะดีแบบหนึ่งนะครับ แต่ช่วงฤดูร้อนนี่ไม่ต้องเที่ยวก็ได้นะครับ อย่าเช่นเที่ยวน้ำตกก็กว่าจะไปถึงก็ร้อนเหมือนกันนะครับ แต่ช่วงฤดูฝนกับฤดูหนาวบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มองลงไปข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้าน แล้วก็จะมีถนนใหญ่อยู่แถวๆ นี้นะครับ มันมีป่าตัวที่รถวิ่งผ่านนะครับ ก็ตรงนี้นะเป็นถนนใหญ่ ไอ้เส้นแม่สอดแม่สะเรียงนะครับ ตากแม่ฮ่องสอนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ก็แวะชมบรรยากาศเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ